อันว่าคนเรานะในแต่ละคนเนี่ยก็ จะมีจังหวะของการ พูดแล้วมันสำเร็จขึ้นมา คือการพูดแล้วสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่ 2แบบหลักๆก็แล้วกันนะ แบบแรกคือ พูดเพื่อการเพื่องานเพื่อเงินเพื่อการ เจรจาเรื่องเงินเงินทองทอง นะ ไอ้แบบนี้เนี่ย บางจังหวะเนี่ยเราจะไปตกลงกับคน เรื่องที่มันจะเกี่ยวเนื่องกับอนาคตทั้งเรื่องงานเรื่องเงินที่มันมั่นคงเนี่ย มันก็ไม่ยากถ้ารู้จังหวะนะ ส่วนอย่างที่สองเนี่ย การพูดหรือการร้องขอ ลักษณะที่ว่าร้องขอกับ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีจังหวะเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าดวงได้เนี่ยประกอบกับเราได้ไปขอพร อธิษฐานจิต หรือตั้งจิตตั้งใจนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านเป็นพยานเนี่ยแล้วพรนั้นจะสำเร็จผล เมื่อองค์ประกอบรวมกันระหว่างดวงได้ แล้วมีการร้องขอ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นผูกโฉลกกับดวง ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ดังนั้นนะสองอย่างนะถ้าจังหวะ ที่เรารู้ดวง เราร้องขอถูกจังหวะเวลา คุยกับคนนี่แหละเรื่องเงินทองทองเรื่องความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่จะสำเร็จได้ง่าย สองถ้าเรารู้จังหวะเวลาเช่นเดียวกัน เราเอาจังหวะเวลาที่เรารู้นั้นน่ะไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อสิ่งที่เราเคารพนับถือท่านก็จะสามารถที่จะให้พรเราสำเร็จผลได้ง่ายนะเพราะว่ารู้จังหวะเวลาไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเนี่ยอยากรู้ว่าเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย สามารถที่จะเช็คดวงชะตาดูได้ ส่วนใครที่อยากจะได้พลัง ของการพูดหรือการร้องขอ หรือการเจรจาแล้วสำเร็จเป็นอัศจรรย์นั้น ให้พกพาตะกรุดสาริกาวาจาสิทธิ์ให้ดีนะ เพราะตะกรุดสาริกาวาจาสิทธิ์นั้นน่ะ เป็นตะกรุดที่ปลุกเสกนะ ด้วยคาถาที่เรียกว่าสาริกาพารวยกล่าวคือ คำพูดคำจาเรามันจะเป็นเงินเป็นทอง พูดอย่างไรได้อย่างนั้น พูดแล้วนะอยากจะได้รับความสำเร็จทางด้านเงินทองเรื่องเมตตามหานิยม ก็ไหลมาเทมา ความสำเร็จที่ท่วมท้นนั้นนะ จะออกมาจากการปลุกเสกของตะกรุดนี้ก็หวังว่า คนที่ได้รับฟัง คลิปนี้นะ จะได้ครอบครองตะกรุดสาริกาวาจาสิทธิ์ ตะกรุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้ได้สิ่งที่เราอยากได้ และสำเร็จเป็นอัศจรรย์